โปรดิว 501-513 จบ บทที่ 501 ขอความช่วยเหลือจากเอ็กเชอร์แดน เรดสเกลต้องการใช้พลังของเทเซอร์แอคเพื่อสร้างอาวุธที่ทรงพลังยิ่งขึ้น เพราะเขาเชื่อในพลังของรูบิกส์คิวเช่นกัน อาจกล่าวได้ว่าผู้ชายคนนี้เชื่อในอำนาจสูงสุดในเวลานั้น นับตั้งแต่ที่เขาได้ยินเกี่ยวกับเทเซอร์แอคเขาต้องการที่จะสร้างอาวุธที่ทรงพลังยิ่งกว่าเพื่อครองโลกทั้งใบ HYDRA ที่ก่อตั้งโดยเรดสเกลได้สืบทอดมาจนถึงทุกวันนี้ในเวลานั้นเขาคิดว่ามันถูกล้างออกไปแล้ว ในความเป็นจริงยังคงฟื้นขึ้นมา นักวิทยาศาสตร์คนนั้นแฝงตัวอยู่ในชิลตั้งแต่เริ่มต้นชิลและก่อตั้งองค์กรของ HYDRA จนถึงปัจจุบัน การฟื้นคืนชีพดังกล่าวทำให้โรเจอร์สิ้นหวังอย่างมาก และทุกอย่างที่เรดสเกลทิ้งไว้ก็ดูเหมือนจะถูกส่งมอบให้กับนักวิทยาศาสตร์ ถ้าเอ็กเชอร์แดนไม่ปรากฏตัวและทำลายฐานลับนักวิทยาศาสตร์คนนั้นก็อาจจะยังมีชีวิตอยู่ เอ็กเชอร์แดนรู้ว่าโรเจอร์เกลียดเรดสเกลมาโดยตลอดแต่นี่ไม่น่าจะเป็นปัญหาสำหรับเขาที่จะต้องผิดหวัง โรเจอร์ฉันรู้จักคุณและเรื่องเรดสเกลยังไม่จบแต่คุณต้องเข้าใจว่าเรื่องเทเซอร์แอคนี้เป็นสิ่งสำคัญที่สุด เทเซอร์แอคไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะแยกส่วนเพราะนี่คืออัญมณีแห่งอวกาศ พลังของอัญมณีอวกาศนั้นมีอยู่ในนั้นเสมอซึ่งทำให้พวกมันมีพลังที่ทรงพลังมาก มันเป็นพลังแบบนี้ที่เรดสเกลจินตนาการถึงเขาเชื่อว่านี่คือพลังของพระเจ้า และเขายังเชื่อในการมีอยู่ของแอสการ์ดด้วย นิกฟิวรี่เคยคิดเรื่องนี้มาก่อนถ้าพลังเหล่านี้ถูกฉีดเข้าไปในอาวุธจริงๆ จะสามารถสร้างอาวุธที่ทรงพลังและน่าสะพรึงกลัวได้หรือไม่ ชิลยังพยายามในตอนเริ่มต้นแต่โรเจอร์คัดค้านการวิจัยและการทดลองดังกล่าว ความผิดพลาดที่เกิดจากเรดสเกลไม่ควรเกิดขึ้นกับเราแล้วอะไรคือความแตกต่างระหว่างเรากับ HYDRA หลังจากได้ยินโรเจอร์พูดคำเหล่านี้เอ็กเชอร์แดนก็ตระหนักว่ากัปตันยังคงเป็นกัปตันคนเดิม ความอดทนของกัปตันนั้นกว้างมากและเขาไม่ต้องการให้ชิลศึกษาอาวุธที่น่ากลัวเช่นนี้ในตอนนี้ เอ็กเชอร์แดนหัวเราะและพูดว่านั่นคือเหตุผลที่ฉันพูดว่าโปรดให้ฉันเก็บพลังงานทั้งหมดไว้เหมือนเทเซอร์แอคในอนาคต คุณไม่สามารถควบคุมมันได้ เอ็กเชอร์แดนมีความมั่นใจมากเพราะเขารู้วิธีควบคุมไมเจมและสเปซเจมแล้ว ตราบใดที่เขาพบ Infinity Stone มากขึ้น เขาก็สามารถสร้างอาวุธที่ทรงพลังมากขึ้นเพื่อใช้เอง Infinity Stone ถูกสร้างขึ้นที่จุดเริ่มต้นของจักรวาล และพลังที่มีอยู่ในนั้นชัดเจนในตัวเอง เช่นเดียวกับคทานี้มีไมเจมอยู่ในนั้น ถ้าคุณสามารถรับพลังของไมเจมได้ มันก็จะสามารถควบคุมทุกสิ่งได้ เอ็กเชอร์แดนจะต้องได้รับ Infinity Stone ทั้งหมดเพื่อที่เขาจะได้เริ่มเลือกตำแหน่งของตัวเองอีกครั้ง แม้ว่าโรเจอร์และนาตาชาโรมานอฟไม่เข้าใจว่าเอ็กเชอร์แดนหมายถึงอะไรสิ่งที่จำเป็นสำหรับเขาในการช่วยชิลคือการได้รับการต่อสู้ 2.4 เหล่านั้น เมื่อพวกเขามาถึงตึกสตาร์คเมื่อ 2-3 วันก่อน พวกเขาก็ศึกษามันเป็นพิเศษเช่นกัน จากนั้นฉันก็รู้ว่าการต่อสู้ของพลังกลายเป็นคริสตัลพลังงาน ไม่ใช่เรื่องบังเอิญที่คริสตัลพลังงานนี้จะปล่อยความถี่พลังงานที่เหมือนกับของเทสเซอร์แอโร เอ็กเชอร์แดนรู้มานานแล้วว่าคริสตัลพลังงานทั้งสองเป็นของสสารเดียวกัน บทที่ 502 ทางเลือกที่ชาญฉลาด อย่างไรก็ตามเอ็กเชอร์แดนไม่ได้บอกชิลแม้ว่าเขาจะรู้ว่าพลังนั้นคือไมเจม ทั้งนาตาชาโรมานอฟและโรเจอร์ไม่รู้ว่าเอ็กเชอร์แดนรู้มากแค่ไหนรู้เพียงว่าตัวตนของเขานั้นลึกลับ คุณรู้อะไรอีกบ้าง คุณน่าจะรู้เรื่องเทเซอร์แอคมานานแล้ว นาตาชาถามความเป็นไปได้ ในตอนแรกการปรากฏตัวของเอ็กเชอร์แดนทำให้พวกเขาประหลาดใจมากและแม้แต่ทุกคนก็คิดว่าเอ็กเชอร์แดนเป็นมนุษย์ต่างดาว แม้ว่าเขาจะดูเหมือนบุรุษดาวพุธสีน้ำเงิน แต่ในความเป็นจริงไม่มีใครที่อายุ 29 ปีรู้จักตัวตนที่แท้จริงของเขา เอ็กเชอร์แดนเป็นเหมือนคนที่เกิดมาจากไหนไม่รู้ เขารู้เกี่ยวกับชิลและเขารู้ด้วยว่าจุดประสงค์ของ HYDRA คืออะไร ทั้งนิกฟิวรี่และโทนี่สตาร์คไม่ได้พูดอะไรพวกเขาประหลาดใจมากกับความสามารถของเอ็กเชอร์แดน และมีความกลัว พวกเขาคิดว่าเอ็กเชอร์แดนน่ากลัวเกินไป นับครั้งไม่ถ้วนโทนี่สตาร์กและนิกฟิวรี่รู้สึกขอบคุณมากที่เอ็กเชอร์แดนอยู่เคียงข้างพวกเขา เอ็กเชอร์แดนยิ้มและถอนหายใจดูเหมือนว่าคนในชิลยังไม่เข้าใจเกี่ยวกับเขามากนัก แต่ไม่ว่ายังไงแดนก็ไม่ได้โกหกเขาเรื่องไมเจม ฉันเคยบอกคุณเกี่ยวกับชิลและชิเตอรีมาก่อนแต่ไม่มีใครเชื่อฉัน เอ็กเชอร์แดนเตือนนิกฟิวรี่ชิลก่อนหน้านี้ว่าสิ่งต่างๆนั้นซับซ้อนมากไม่เช่นนั้น HYDRA ควรจะฆ่าพวกเขาในตอนนี้ คำพูดเหล่านี้ทำให้นิกฟิวรี่ก้มหน้าเพราะเขากำลังคิดถึงเรื่องทั้งหมดนี้และเขาคิดว่าเอ็กเชอร์แดนพูดถูก ถ้าเจ้าไม่ช่วยข้าข้าคงถูกฆ่าไปแล้ว ในอุบัติเหตุทางรถยนต์ครั้งนั้นเอ็กเชอร์แดนสอนเขาถึงวิธีแกล้งตายดังนั้นข้ามส่วนนี้ไป ถ้าไม่มีเอ็กเชอร์แดนตอนนี้เขาจะกลายเป็นศพจริงๆดังนั้นเขาจึงยังคงเลือกที่จะเชื่อในเอ็กเชอร์แดน นิกฟิวรี่ไม่มีอะไรจะพูดเขาหวังเพียงว่าเอ็กเชอร์แดนจะบอกเขาได้ว่าควรจัดการกับไฮดราอย่างไร ฉันไม่รู้ว่าทำไมคุณถึงอยากได้ชิลมากขนาดนั้นแต่ถ้าคุณอยากทำสิ่งเล็กน้อยจริงๆฉันจะไม่ปล่อยคุณไป แม้ว่าโรเจอร์จะชื่นชมเอ็กเชอร์แดนแต่ก็ไม่เหมือนกันเขาไม่เชื่อใจคนจากชิล เป็นทางเลือกที่ฉลาดหรือไม่ที่จะให้ชิลแก่เอ็กเชอร์แดนทอสตาร์กำลังคิดเกี่ยวกับคำเหล่านี้ด้วย อย่างไรก็ตามโทนี่สตาร์กไม่สนใจชิลเขาแค่กังวลว่าเอ็กเชอร์แดนจะแก้ปัญหาของสตาร์กอินดัสทรีได้อย่างไรสตาร์กอินดัสทรีทำงานร่วมกับชิลโรเจอร์และนาตาชาโรมานอฟโดยไม่รู้ตัว ฉันคิดว่าคุณแค่เมินแต่ฉันไม่คาดฝันว่าแม้แต่นิกฟูรุยจะไม่รู้เรื่องนี้ดูเหมือนว่าฉันจะถูกหลอกด้วย ไอออนแมนโทนี่สตาร์คพูดบางอย่างในเวลานี้แต่จริงๆแล้วเป็นเพียงเพื่อให้ทุกอย่างราบรื่นเพราะสตาร์กอินดัสทรีไม่ได้ตรวจสอบอย่างชัดเจน อาวุธที่ผลิตโดยสตาร์กอินดัสทรีรวมถึงอาวุธนิวเคลียร์ซึ่งมีอันตรายร้ายแรง หากผู้ก่อการร้ายหรือบุคคลอื่นใช้จริงๆจะทำให้เกิดการบาดเจ็บล้มตายเป็นจำนวนมาก นิกฟิวรี่ถอนหายใจดูเหมือนว่าไฮดรากำลังเล่นงานพวกเขา ถ้าไม่ใช่เพราะการปรากฏตัวของเอ็กเชอร์แดนพวกเขาคงไม่รู้จุดประสงค์ของไฮดราเลย พวกเขาต้องขอบคุณเอ็กเชอร์แดนจริงๆ บทที่ 503 การยอมรับความจริง การปรากฏตัวของเอ็กเชอร์แดนช่วยพวกเขาได้มากจริงๆ เพราะเกี่ยวกับชิลมีเพียงเอ็กเชอร์แดนเท่านั้นที่สามารถให้คำแนะนำที่ชัดเจนเพื่อช่วยได้ ฉันควรจะขอบคุณจริงๆสำหรับเรื่องของชิลถ้าไม่ใช่เพราะคุณช่วยฉันคงตายที่นั่นไปนานแล้ว HYDRA มีความสัมพันธ์ที่ขาดไม่ได้กับพวกเขา และนั่นคือสาเหตุที่ชิลยุ่งมาก โรเจอร์และนาตาชาโรมานอฟไม่มีอะไรจะพูดทั้งคู่แค่รอคำสั่งของเอ็กเชอร์แดน ถ้าชิลเป็นของ HYDRA จริงๆในตอนนี้มันก็อาจจะยุบวงไปเลยก็ได้ หลายคนกำลังคิดถึงเรื่องนี้แต่โทนี่สตาร์ก็กำลังพัฒนาไมเจมอยู่เช่นกัน ต้องรีบอธิบายไมเจมถ้ามันทำไม่ได้เหมือนการรวมตัวกันของพันธุกรรมก็จะไม่มีทางใช้มันได้เลย บางทีเมื่อเอ็กเชอร์แดนอาจจะพูดถูกเพราะเช่นคริสตัลพลังงานนี้เขาและเทเซอร์แอคนั้นคล้ายกันมากจริงๆ ด็อกเตอร์แบนเนอร์ศึกษาคริสตัลพลังงานนี้เพราะเขาไม่สนใจโล่ ธุรกิจของชิลยังไงก็เป็นธุรกิจของนิกฟิวรี่และตัวแทนของฟิลคาสันต้องดูแลในเวลานี้ อย่างไรก็ตามผลึกพลังงานนี้คล้ายกับเทเซอร์แอโรมากด็อกเตอร์ แบนเนอร์ก็รู้สึกงงเล็กน้อยในขณะนี้ โดยไม่คำนึงถึงความเชื่อมโยงที่จำเป็นระหว่างไอออนอาร์เมอร์และเทเซอร์แอคนี่เป็นสิ่งที่เขาต้องทำการวิจัย ไอออนอาร์เมอร์อาจจะยังเป็นรุ่นอัปเกรดอยู่แต่พลังของเทเซอร์แอคนี่ใช้ได้จริงๆเหรอ สาเหตุที่ชิลไม่สามารถใช้เทเซอร์แอคได้โดยตรงก็เพราะสิ่งนี้ เพราะพวกเขาไม่มีทางเปลี่ยนพลังงานที่แข็งแกร่งเช่นนี้ได้โดยตรง หากไม่มีพาหะที่ทรงพลังเพียงพอพวกเขาก็ไม่มีทางเปลี่ยนดาวพลังงานอันทรงพลังนี้ได้เลย เอ็กเชอร์แดนรู้ว่าความยากลำบากของโทนี่สตาร์กอยู่ที่ไหนและเขาก็คิดว่าไม่จำเป็นต้องกังวลเกี่ยวกับไฮดรา อย่างน้อยก็มีอีกคนไม่ปรากฏตัวและถ้าแวนด้าไม่ปรากฏตัวพวกเขาก็ไม่ควรจะลงมือก่อน พวกเจ้ากลับไปพักผ่อนสักพักในช่วงเวลานี้คนจากชิลไม่ควรดำเนินการใดๆ เอ็กเชอร์แดนหัวเราะเขาหวังว่าโรเจอร์และนาตาชาโรมานอฟจะสงบสติอารมณ์และพักผ่อนในตึกสตาร์ค เขาหวังว่าจะรอจนกว่าแวนด้าจะปรากฏตัวและหลังจากที่แวนด้าปรากฏตัวเขาจะดำเนินการเพื่อแก้ปัญหาในระดับที่สูงขึ้น ในระหว่างที่รอตัวแทนของนิกฟิวรีและฟิลโคสันควรได้รับการฝึกฝนที่ดีเช่นกัน ตอนนี้ชิลได้ถูกส่งมอบให้กับเอ็กเชอร์แดนแล้วนิกฟาวเลอร์ก็เป็นเพียงคนที่ทำตามคำสั่งของเขาให้ทำสิ่งต่างๆ ตอนนี้คุณเป็นเจ้านายของชิลแล้วฉันควรจะฟังคุณจริงๆ นิกฟิวรีก็อยู่นอกสายตาเช่นกันเขาแค่กังวลว่าอนาคตของชิลจะเป็นอย่างไร หากองค์กรลับของไฮดราโอเคโอเคตกลงใจในชิลอย่างสันติพวกเขาก็อาจจะทำลายชิลทั้งหมดโดยตรงเช่นกัน แต่ตอนนี้เอ็กเชอร์แดนดูเหมือนจะมีวิธีช่วยให้พวกเขาล้าง portal ได้จริงๆ ถ้ามันสามารถล้าง HYDRA ทั้งหมดในชิลได้จริงๆ โรเจอร์และนาตาชาโรมานอฟก็จะมีความสุขเช่นกันเมื่อถึงเวลาพวกเขาแค่รอว่าเอ็กเชอร์แดนจะแสดงพลังของเขาออกมาอย่างไร ในทางกลับกันเอ็กเชอร์แดนกำลังคิดเกี่ยวกับการกระทำอื่นซึ่งเป็นเรื่องเร่งด่วน บทที่ 504 การหายตัวไปอย่างกระทันหัน การถ่ายโอนอวกาศไม่ใช่เรื่องเหลือเชื่อ ท้ายที่สุดแล้วเอ็กเชอร์แดนเป็นแบบอย่างและสตาร์เป็นพื้นหลังบางอย่าง ทุกสิ่งเหล่านี้อาจเกี่ยวข้องกับการเลือกของกัปตันมาเวลซึ่งเป็นเหตุผลที่เราทำสิ่งนี้ ถ้ากัปตันมาเวลไม่พูดสิ่งเหล่านี้ เราจะตัดสินได้อย่างไรว่าการก่อตัวของพลังงานมืดเหล่านี้เป็นเรื่องปกติ ในเวลานี้ดรแบนเนอร์เข้ามาและเขาและฟอลคอนก็มองไปที่เอ็กเชอร์แดนในเวลาเดียวกันรู้สึกงุนงงเล็กน้อย ฟอลคอนถามต่อไปว่าเราควรมองหากัปตันของ 430 อันน่าทึ่งไม่ใช่หรือ เอ็กเชอร์แดนเท่านั้นที่รู้ว่ากัปตันมาเวลทำอะไรในจักรวาลและเขายังทำให้หลายคนขุ่นเคืองในจักรวาลอีกด้วย นอกจากนี้ในช่วงที่กัปตันมาเวลอยู่ในจักรวาลเอ็กเชอร์แดนก็อยู่ฝ่ายบลูเมอร์คิวรีด้วย เขาไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นในจักรวาลที่บลูเมอร์คิวรีและเขาอาจจำดาวเคราะห์ทุกดวงในจักรวาลไม่ได้ด้วยซ้ำ อุปกรณ์ทั้งหมดที่ระบบมอบให้เขาสามารถใช้ได้กับประหลอดสีน้ำเงินนี้เท่านั้น เอ็กเชอร์แดนตกอยู่ในความคิดลึกๆ ด็อกเตอร์แบนเนอร์ที่อยู่ด้านข้างทำลายความเงียบซีเจฟาและถามต่อไป เราควรทำอย่างไรเอ็กเชอร์แดน หากเราไม่สามารถทำลายภาพลวงตานี้ กัปตันหิงอฉีอาจไม่สามารถกลับมาได้ ตอนนี้หากไม่ได้รับความช่วยเหลือจากกัปตันมาเวลแม้ว่าเอ็กเชอร์แดนจะสามารถเอาชนะพลังงานมืดเหล่านี้ได้ แต่พลังงานมืดก็สามารถเกิดขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆ เมื่อเผชิญกับสิ่งที่เรียกว่าพลังงานมืด พวกเขาไม่สามารถกำหนดเป้าหมายได้ในตอนนี้ ยังไม่ได้รับพลังของเสือดำเอ็กเชอร์แดนกังวลมากที่สุดเกี่ยวกับเรื่องนี้ ถ้าพวกเขามาเขย่าทองจริงๆล่ะ สิ่งที่เรียกว่ากองกำลังมืดเหล่านี้ยังสามารถฉกฉวยเซนจินได้มากขึ้นเรื่อยๆ และพวกเขาไม่ต้องการสิ่งเหล่านี้ ในเวลานี้นาตาชาโรมานอฟก็ยืนขึ้นและพูดว่าอาจารย์เอ็กเชอร์แดนมีบางอย่างที่ฉันคิดว่าฉันต้องบอกคุณ หลังจากได้ยินสิ่งที่นาตาชาโรมานอฟพูดทุกคนก็หลีกทางให้นาตาชาโรมานอฟเดินนำหน้าเอ็กเชอร์แดน ในเวลานี้เอ็กเชอร์แดนเงยหน้าขึ้นและปล่อยให้ความคิดของเขากลับไปที่ฐานของอเวนเจอร์ในปัจจุบัน สตาร์กอพยุงนาตาชาโรมานอฟและเดินไปในเวลานี้นาตาชาโรมานอฟก็ค่อยๆปล่อยมือของสตาร์กอจากนั้นเดินไปที่ด้านข้างของเอ็กเชอร์แดนแล้วพูดว่า ตอนที่ฉันมาที่นี่ฉันรู้ว่ากัปตันมาเวลก็หายไปจากที่นั่นเช่นกัน แต่เขาได้รับบาดเจ็บสาหัสและเราหาเขาไม่พบ บางทีเขาอาจจะกลับไปยังจักรวาลด้วยก็ได้ ในเวลานี้นาตาชาโรมานอฟกลืนน้ำลายเต็มปากก่อนจะพูดต่อ แต่สิ่งที่เรากำลังมองหาตอนนี้คืออีกคน ฉันเพิ่งนึกขึ้นได้ว่าก่อนหน้านี้โรเจอร์เคยอยู่กับฉัน หลังจากได้ยินข่าวทุกคนมองหน้ากันด้วยความตกตะลึง โดยเฉพาะด็อกเตอร์แบนเนอร์และสแตน พวกเขาไม่รู้ว่าโรเจอร์หายตัวไปเลย ทุกคนในฐานอเวนเจอร์รู้สึกประหลาดใจเล็กน้อย เกิดอะไรขึ้นที่นี่ การหายตัวไปของโรเจอร์และกัปตันมาเวลเกี่ยวข้องกับพลังแห่งความมืดเหล่านี้หรือไม่ และการแพร่กระจายของพลังมืดเหล่านี้ได้เริ่มขึ้นทีละน้อย ทำไมคุณไม่พูดให้เร็วกว่านี้นาตาชาโรมานอฟโรเจอร์ใครกันที่เคยเห็นมัน เอ็กเชอร์แดนไม่ได้ตั้งใจวิจารณ์ด้วยการพูดแบบนี้ แต่ตอนนี้เขากังวลมากเกี่ยวกับที่อยู่ของโรเจอร์และเขาจะต้องไม่สูญเสียโซ่ในช่วงเวลาวิกฤตนี้ บทที่ 505 กังวลเกี่ยวกับความโกลาหล ทุกคนในฐานทัพอเวนเจอร์ทั้งหมดตกอยู่ในอาการเศร้า ตอนนี้นาตาชาโรมานอฟเสียใจมากเช่นกันเขาเพิ่งนึกทุกอย่างออกและดูเหมือนโรเจอร์จะช่วยเขาและกัปตันมาเวลจากสายพันธุ์ที่รุกรานจากต่างดาวเหล่านี้ สิ่งที่เกิดขึ้นในชิลดูเหมือนจะเปลี่ยนไปไม่น้อยสำหรับสายพันธุ์เอเลี่ยนที่รุกรานเช่นกัน และพวกเขาก็วิ่งไปหาชิลและหุ่นยนต์เหล่านี้ในบ้านของสตาร์ค ฉันคิดว่าผู้บุกรุกจากต่างดาวเหล่านี้อาจมีบางอย่างเกี่ยวข้องกับสิ่งที่เรียกว่าเครื่องมือที่สตาร์คสร้างขึ้นและหุ่นยนต์เหล่านั้น หลังจากที่นาตาชาโรมานอฟคิดเรื่องนี้ได้เธอรีบบอกว่าแม้ว่าเขาจะอยู่ในภาพลวงตา แต่เขาก็สามารถรู้อะไรได้อีกมาก ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นหากไม่พบกัปตันมาเวลและโรเจอร์ นี่ไม่ใช่จุดจบแต่เป็นเพียงจุดเริ่มต้นเท่านั้น อะไรอะไรก็ต้องมีทางออกที่แน่นอนและด้วยสถานการณ์ตรงนี้พวกเขาจะต้องทำเช่นนั้น เรื่องของโรเจอร์นั้นมีความเกี่ยวข้องอย่างใกล้ชิด ในเวลานี้เอ็กเชอร์แดนก็ยืนขึ้นเช่นกันเดินไปที่ด้านข้างของนาตาชาโรมานอฟและค่อยๆช่วยเขาลุกขึ้น นาตาชาโรมานอฟอย่าคิดมากเธอบาดเจ็บแล้วกลับไปพักผ่อนเถอะแล้วปล่อยให้เรื่องพวกนี้เป็นหน้าที่ของพวกเรา หลังจากพูดเช่นนี้เอ็กเชอร์แดนก็ลูบผมของนาตาชาโรมานอฟอย่างช้าๆ คุณทำงานหนักจริงๆ หลังจากพูดประโยคนี้นาตาชาโรมานอฟก็เข้าใจว่าเอ็กเชอร์แดนหมายถึงอะไรท้ายที่สุดเขาไม่สามารถทำอะไรได้เมื่ออยู่ต่อหน้าพลังงานมืด ในไม่ช้านาตาชาโรมานอฟก็กลับไปพร้อมกับความช่วยเหลือจากคนอื่นๆพักผ่อนในห้องเหลือแต่สตาร์กอยู่ในห้อง สตาร์กอและฟอลคอนมองหน้ากันและสิ่งที่เขาทำได้ตอนนี้คือค้นหาว่าโรเจอร์อยู่ที่ไหนโดยเร็วที่สุด ในเวลาเดียวกันหากไม่พบโรเจอร์ก็จะเหมือนกับหากพบกัปตันมาเวล พวกเขาได้รับบาดเจ็บสาหัสเช่นกัน พวกเขาจะไปที่ไหน กัปตันมาเวลซ่อนเขาไว้หรือเปล่า การเดาของแฟลคอนนั้นไม่มีเหตุผลและกัปตันมาเวลก็รู้เช่นกันว่าตอนนี้มีหลายคนอยากได้โล่จากโรเจอร์ ในขณะนั้นโล่สามารถนำพลังงานจำนวนมากมาให้พวกเขาได้ และพลังงานที่เรียกว่าไม่มีค่าควรแก่การกล่าวถึงเมื่อเทียบกับพลังงานที่แท้จริง เอ็กเชอร์แดนออกมาและพูดว่าจริงๆแล้วสิ่งที่แฟลคอนพูดนั้นสมเหตุสมผลมากก่อนอื่นเราต้องไปที่บ้านของโรเจอร์และค้นหาโล่ เขาจะปล่อยให้คนเหล่านี้พบก่อนไม่ได้เด็ดขาด หากเอเลี่ยนสปีชีส์เหล่านี้เป็นผู้นำในการออกนอกเส้นทาง พวกมันก็ไม่ใช่คู่ต่อสู้อีกต่อไป แต่ถ้ามันกำลังมุ่งหน้าไปยังวากันดาเอ็กเชอร์แดนก็ต้องบอกแบล็คแพนเทอร์ว่าวากันดาต้องระวังให้มากกว่านี้ ด็อกเตอร์แบนเนอร์นึกถึงคำถามของเอ็กเชอร์แดนเช่นกัน ถ้าอย่างนั้นฉันควรรีบไปแจ้งแบล็คแพนเทอร์และพวกเขาไม่ว่าพวกเขาจะเชื่อหรือไม่พวกเขาจะพูดอะไรเสมอ สตาร์คเห็นด้วยกับคำพูดเหล่านี้อย่างมาก หากคนเหล่านี้เห็นด้วยจริงๆบางทีวากันดาสามารถให้ความช่วยเหลือเล็กน้อยได้ในตอนนี้ ฉันไม่ต้องการให้คุณไปฉันคิดว่าถ้าคุณไปที่นั่นฉันไม่รู้ว่าผู้คนในวากันดาจะต้อนรับคุณหรือเปล่า และเอ็กเชอร์แดนมีวิธีของตัวเองในการเข้าสู่วากันดาและเขายังมีเสื้อคลุมล่องหนของตัวเองด้วย บทที่ 506 ปากของระบบวิญญาณหลอกลวง ด็อกเตอร์แบนเนอร์และคนอื่นๆได้ยินสิ่งที่เอ็กเชอร์แดนพูดแต่พวกเขาไม่ได้พูดอะไร กล่าวโดยย่อสำหรับเรื่องนี้พวกเขาอาจมีความเกี่ยวข้องกันจริงๆและด้วยเหตุนี้พวกเขาจึงมีความเกี่ยวข้องโดยตรงกับเขา ในระยะสั้นเมื่อเห็นสถานการณ์ที่นี่พวกเขาต้องทำสิ่งนี้และพวกเขาต้องหยุดการรุกรานของสายพันธุ์ที่รุกรานจากต่างดาวเหล่านี้ แม้แต่พลังงานมืดลึกลับนั้นก็มีส่วนเกี่ยวข้องกับว่า 783 เกี่ยวข้องกับพวกเขาหรือไม่ สิ่งที่พลังงานมืดลึกลับแสดงต่อหน้าพวกเขาไม่ใช่แค่เพียงเล็กน้อยเท่านั้น สิ่งที่คุณพูดมีความพิเศษสำหรับพลังงานมืดนี้หรือเป็นเพราะพลังงานมืดไม่ได้เกี่ยวข้องอย่างที่พวกเขาจินตนาการไว้ ด็อกเตอร์แบนเนอร์ได้ทำการวิจัยสิ่งเหล่านี้แต่สำหรับพวกเขาแล้วการวิจัยที่นี่ไม่มีความหมายอะไรเลย ที่เรียกว่าการวิจัยในที่นี้คือรู้ดีกว่าอธิบายได้เข้าใจอะไร และตอนนี้นาตาชาโรมานอฟก็คิดถึงเรื่องนี้เช่นกันและน่าจะเกี่ยวข้องกับสิ่งที่เกิดขึ้นกับนาตาชาโรมานอฟในตอนนี้ ถ้านาตาชาโรมานอฟและกัปตันมาเวลพูดแบบนั้นจริงๆมันก็จะสมเหตุสมผลทั้งหมด บางทีกัปตันมาเวลอาจไม่เข้าใจสิ่งที่พวกเขาควรทำในตอนนี้ เรื่องนี้ต้องมีคำอธิบายอย่างนี้และต้องมีการวางแผนด้านนี้สำหรับการปฏิบัติด้านนี้ สิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับเอ็กเชอร์แดนคือการถามระบบว่าสิ่งเหล่านี้เหมือนกันหรือไม่ ถ้าระบบบอกว่าใช่ก็ต้องมีการอธิบาย อย่างไรก็ตามเสื้อคลุมล่องหนที่ระบบให้มานั้นสามารถเปิดได้ในบางสถานการณ์เท่านั้น และสิ่งที่เรียกว่าผ้าคลุมล่องหนนี้ก็เกี่ยวข้องกับพวกมันเช่นกัน ผ้าคลุมล่องหนที่คุณเรียนรู้มาอาจแตกต่างจากที่พวกเขาพูด และผ้าคลุมล่องหนที่เรียกว่าก็ไม่ธรรมดาเช่นกัน เมื่อเอ็กเชอร์แดนพูดสิ่งนี้กับระบบเขาก็สามารถรับคำอธิบายดังกล่าวได้ อย่างไรก็ตามคำสั่งปัจจุบันของระบบไม่สามารถรับรู้ได้อย่างชัดเจน พวกเขาควรทำอย่างไร แต่เอ็กเชอร์แดนเข้าใจได้ว่าสิ่งต่างๆในปัจจุบันล้วนเกิดจากความสัมพันธ์ระหว่างระบบ ดังนั้นพวกเขาจึงต้องคิดแบบนี้ ทุกอย่างในอดีตมีความเข้าใจในระบบของตัวเอง และแม้แต่สถานการณ์ของตัวเองก็เป็นการตัดสินใจที่ผิดปกติ เมื่อต้องเผชิญกับสิ่งเหล่านี้ในขณะนี้เอ็กเชอร์แดนก็สามารถมีได้เหมือนกับที่พวกเขาจินตนาการไว้ และนี่คือสิ่งที่เขารู้ มันไม่ใช่สิ่งที่พวกเขาสามารถเข้าใจได้จากสถานการณ์ที่พวกเขารู้ และไม่ใช่เพราะตอนนี้แม้แต่นิดเดียว ในสถานการณ์ที่ Black Panther ไม่รู้เขาต้องบอก Black Panther ทันทีและระบบจะช่วยเขาเอง แต่เอ็กเชอร์แดนเข้าใจว่าปากของระบบกำลังหลอกลวง ภูตผีปีศาจไม่ควรไว้ใจระบบได้เต็มที่ พวกเขาต้องเชื่อใจตัวเอง โอเคเอ็กเชอร์แดนคุณพูดไม่ดีเกี่ยวกับฉันแต่ฉันอยากให้คุณดูที่ 0.7 ฉันน่าทึ่งมากถ้าคุณยังทำแบบนี้ต่อไปฉันจะไม่มีวันปล่อยคุณไป คำเหล่านี้มาจากระบบและพวกเขาสามารถเข้าใจสิ่งนี้ได้ เอ็กเชอร์แดนก็ทำอะไรไม่ถูกเช่นกันเขารู้สึกถึงสถานการณ์อย่างชัดเจน แต่ไม่ว่าคำพูดของระบบจะหลอกลวงหรือไม่ ก็มีความคิดเห็นอื่น บทที่ 507 คำขอโทษ วากันดายังคงถูกครอบงำด้วยส่วนหน้าที่แข็งแกร่งมาก แหล่งพลังงานนี้เป็นสิ่งที่พิเศษมากสำหรับพวกเขา และสิ่งที่มีพลังงานสูงก็สัมพันธ์กันอย่างใกล้ชิด อย่างน้อยตอนนี้สิ่งที่เรียกว่าแหล่งพลังงานเหล่านี้ก็มีสถานการณ์เช่นนี้อยู่ข้างหน้าเอ็กเชอร์แดนจะต้องค้นหาแหล่งพลังงานเหล่านี้ทั้งหมด อย่างน้อยก็ไม่มีปัญหาที่เกิดจากสถานการณ์ของผ้าคลุมล่องหน เขาจะไม่พูดหรือทำสิ่งนั้น เสื้อคลุมล่องหนสามารถแสดงถึงสิ่งที่เอ็กเชอร์แดนต้องทำในตอนนี้และเขายังเข้าใจถึงความสำคัญของโบนัสของเสื้อคลุมล่องหนเหล่านี้สำหรับพวกเขาในตอนนี้ 290 เป็นเพราะสิ่งเหล่านี้ด้วยเรื่องของผ้าคลุมล่องหนจึงถูกฝังอยู่ในหัวใจ และผู้คนก็รู้จักมันมากขึ้น ตัวอย่างเช่นผู้คนในชิลเข้าใจว่าทุกสิ่งที่เอ็กเชอร์แดนเข้าใจนั้นเกี่ยวข้องกับสถานการณ์ของชิลอย่างใกล้ชิด นิกฟิวรี่บอกพวกเขาด้วยหรือว่านิกฟิวรี่อาจไม่สามารถพิจารณาได้ในตอนนี้จากสถานการณ์ของนิกฟิวรี่ ทุกอย่างอยู่ที่นี่เพราะนิกฟิวรี่หรือเป็นอย่างที่เป็นอยู่ตอนนี้ เขายังมีความคิดเกี่ยวกับนิกฟิวรี่เกี่ยวกับสิ่งต่างๆในชิลและตอนนี้เขาสามารถรู้สึกถึงนิกฟิวรี่ได้อย่างชัดเจนมานานแล้ว และด้วยเอ็กเชอร์แดนพวกเขาสามารถรู้วิธีที่จะเข้าใจ และตอนนี้นี่คือสาเหตุที่เอ็กเชอร์แดนต้องบอกแบล็กแพนเทอร์ แต่แบล็กแพนเทอร์ไม่ใช่อย่างที่เราพูดกันทุกวันนี้ และถ้าแบล็กแพนเทอร์ทำงานต่อไปมันก็จะไม่เป็นเช่นนั้น ไม่ว่าคุณจะทำอย่างไรด็อกเตอร์แบนเนอร์สามารถรับรู้สิ่งเหล่านี้ได้อย่างชัดเจน อย่างไรก็ตามตอนนี้มันจำเป็นสำหรับด็อกเตอร์ แบนเนอร์ด้วย เขาสามารถรับรู้ถึงกุญแจสำคัญของทั้งหมดนี้เพื่อศึกษาสิ่งที่เรียกว่าไอออนลบ การวิจัยเกี่ยวกับประจุลบยังคงมีปัญหาบางอย่างเกี่ยวกับอัญมณีที่เขาพบ และถ้าเป็นเพราะไมเจมเขาก็สามารถแก้ไขได้เช่นกัน การวิจัยไอออนลบที่เรียกว่า CJBH นี้ไม่ง่ายอย่างที่คิดและวิธีการวิจัยไม่จำเป็นต้องถูกต้องเสมอไป สิ่งที่เรียกว่าการวิจัยเชิงระเบียบวิธีนี้มีทางเลือกในตัวเองและสิ่งที่พวกเขาต้องพูดในตอนนี้ ในทำนองเดียวกันนาตาชาโรมานอฟก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับสถานการณ์ของสตาร์กอด้วย และตอนนี้เขาก็ชัดเจนมากเกี่ยวกับวิธีการทำทั้งหมดนี้ ปัญหาของสตาร์กอคือปัญหาที่สำคัญที่สุดของพวกเขาในตอนนี้ และเขารู้เกี่ยวกับปัญหาของสตาร์กอแล้ว นั่นคือความสัมพันธ์ดังกล่าว หลังจากที่เอ็กเชอร์แดนคิดอยู่พักหนึ่งเขาก็เข้าใจว่าเขาควรทำอะไรต่อไป ถ้าเป็นกรณีนี้ผมก็รู้แนวคิดในระบบแล้วผมก็เข้าใจด้วยบางทีคุณอาจต้องคิดเกี่ยวกับแนวคิดเหล่านี้ด้วยวิธีนี้จริงๆ กุญแจสำคัญคือพวกเขาจะทำสิ่งนี้เพราะระบบ และถ้าไม่ใช่เพราะระบบพวกเขาจะไม่มีวันปรับสิ่งนี้ ในอเวนเจอร์เขาสามารถรู้มานานแล้วว่าสิ่งเหล่านี้เป็นความจริงสำหรับอเวนเจอร์ทั้งหมด นอกจากนี้ในฐานะดาราในอเวนเจอร์เขาสามารถสัมผัสได้ถึงสิ่งต่างๆในดวงตาของเขาแล้ว ฟอลคอนยังพูดเรื่องนี้กับเอ็กเชอร์แดนที่อยู่ข้างๆเขาด้วยเขาเคยเห็นทอในแอสการ์ดมาก่อน ในขณะนี้ฟอลคอนกล่าวว่าถ้าเป็นเพราะทอจริงๆเราก็สามารถอธิบายได้และทอก็ถูกลงโทษเพราะเรา บทที่ 508 อดีตที่ไร้หนทาง ฟอลคอนรู้ว่าในฐานะทอมีอดีตที่ช่วยเหลือไม่ได้และเข้าใจสถานการณ์ปัจจุบันของเอ็กเชอร์แดนด้วย ไม่ต้องสนใจด้วยซ้ำเพราะเอ็กเชอร์แดนและคนอื่นๆต้องทำสิ่งนี้และพวกเขาสามารถเข้าใจความจริงนี้ได้โดยทั่วไป ในขณะเดียวกันสิ่งที่เกิดขึ้นกับเอ็กเชอร์แดนก็มีความเกี่ยวพันกับเขาเองและในขณะเดียวกันทั้งหมดนี้ก็เป็นความรู้ที่แท้จริง แต่ทอในขณะนี้ก็อยู่ข้างแอสการ์ดเช่นกันเขายังได้ยินเกี่ยวกับบลูเมอร์คิวรีและสไปเดอร์แมนตัวน้อยก็ส่งข้อความถึงทอ ฉันไม่ได้คาดคิดมาก่อนนะว่าเผ่าพันธุ์ที่รุกรานในอนาคตจะพุ่งเป้าไปที่บลูเมอร์คิวรีอย่างรวดเร็วและพวกมันก็ไม่ได้มาที่แอสการ์ดมันต้องมีบางอย่างเกี่ยวกับบลูเมอร์คิวรีที่ดึงดูดเขา คำพูดของทอทำให้โอดินนึกถึงบางสิ่ง เป็นเพราะใครที่เรียกว่าสายพันธุ์ที่รุกรานเหล่านี้ตอนนี้รู้ว่าจะทำหรือไม่ หรืออื่นๆนี่ไม่ใช่สิ่งที่มันเป็นเลย เผ่าพันธุ์ที่รุกรานจากต่างดาวล้วนเกี่ยวข้องอย่างใกล้ชิดกับพลังแห่งความมืดนี้ และเพราะพลังแห่งความมืดนี้พวกเขาจึงต้องทำเช่นนี้ การเติบโตของพลังแห่งความมืดทำให้เขารู้สึกถึงสิ่งที่อยู่ตรงหน้า และเขายังมีการเตรียมการของตัวเองสำหรับสิ่งที่เรียกว่าพลังแห่งความมืดอีกด้วย เมื่อพลังงานมืดชนิดนี้บุกรุกเข้ามาจริงๆ มันจะเป็นเรื่องยากสำหรับเอ็กเชอร์แดนที่จะเข้าใจและตอนนี้พลังงานมืดนี้ก็ไม่ธรรมดาจริงๆ แทนที่จะปิดกั้นพลังแห่งความมืดเหล่านี้อย่างสมบูรณ์ จะเป็นการดีกว่าหากบรรลุทุกสิ่งในบลูเมอร์คิวรีเพราะพลังแห่งความมืดเหล่านี้ โลกิยังเข้าใจความคิดของเอ็กเชอร์แดนและตอนนี้สำหรับโลกิมันไม่ง่ายอย่างที่พวกเขาคิด ยิ่งกว่านั้นในแอสการ์ดทั้งหมดนี่เป็นวิธีเดียวที่พวกเขาเข้าใจ โลกิเจ้าต้องไม่ทำอะไรโดยประมาทข้าได้ทำข้อตกลงบางอย่างกับเอ็กเชอร์แดนแล้วหากเจ้ายังคงกระทำการโดยประมาทจริงๆแม้แต่ข้าก็ไม่สามารถปกป้องเจ้าได้ ผู้คนในแอสการ์ดก็คงเข้าใจดีว่าโลกิมีคุณธรรมแบบใด แต่ก็มีหลายคนที่ไม่รู้จักเขาเลยในที่อื่นๆและคงไม่จำเป็นที่คนอื่นจะพูดถึงคุณธรรมประเภทนี้ เป็นเพราะเหตุนี้ที่พวกเขารับรู้ทุกสิ่งที่อยู่ข้างหน้าพวกเขาแอและมันก็เป็นเพราะความรู้สึกนี้ ทอคิดว่าถ้าไม่ใช่เพราะสิ่งเหล่านี้ในตอนนี้สิ่งเหล่านี้คงไม่เกิดขึ้นและพวกเขาจะคิดถึงสิ่งต่อไปไม่ได้ โลกิมองอย่างเหยียดหยามที่เอ็กเชอร์แดนและทอและจากไปโดยไม่พูดอะไรอีก ในขณะเดียวกันในอีกด้านหนึ่งนาตาชาโรมานอฟก็จำสิ่งที่กัปตันมาเวลพูดกับเขาก่อนหน้านี้ได้และตอนนี้เขาเพิ่งตระหนักถึงความสำคัญของคำพูดเหล่านั้น สิ่งต่างๆเกี่ยวกับกัปตันมาเวลนั้นไม่ง่ายอย่างที่ทุกคนรู้และนี่คือทั้งหมดที่เขารู้ ขึ้นไปเรียกทอจากแอสการ์ดทอเป็นคนสำคัญมาก ในเวลานี้พวกเขาค่อยๆจำทั้งหมดนี้ได้และพวกเขายังรู้สึกอย่างมากเกี่ยวกับสิ่งต่างๆในแอสการ์ด เป็นการยากที่จะพูดคุยเกี่ยวกับปัญหาของแอสการ์ดกับคนคนหนึ่งแต่เขาไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นในแอสการ์ดตอนนี้ กล่าวโดยย่อเมื่อต้องเผชิญกับสถานการณ์ของแอสการ์ดพวกเขาก็มีวิธีของตัวเองเช่นกันแม้กระทั่งนักรบแอสการ์ดทุกคนบทที่ 509 ความคงอยู่ของนาตาชาโรมานอฟ ทอเป็นคนแบบไหนในช่วงสงครามกลางเมือง พวกเขาสามารถเข้าใจสิ่งนี้ได้อย่างชัดเจน เขาเป็นคนใจดีมากและตอนนี้เขาชัดเจนเกี่ยวกับเรื่องของทอแล้ว รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น ในทำนองเดียวกันเนื่องจากสถานการณ์ปัจจุบันของทอเราสามารถเข้าใจเหตุผลนี้ได้ที่เรียกว่าทุกอย่างมีความคิดของตัวเองแม้กระทั่งเพราะความเป็นไปได้นี้ แม้ว่าโลกิจะมาจากแอสการ์ดแต่พวกเขาก็ไม่ได้พูดอะไรเลยและพวกเขาก็มีความเกี่ยวข้องอย่างใกล้ชิดกับสถานการณ์ในแอสการ์ด เรื่องนั้นโลกิไม่ง่ายที่จะยุ่งด้วย เราคิดถึงเรื่องนี้เท่านั้นและสถานการณ์ปัจจุบันในแอสการ์ดก็มีส่วนเกี่ยวข้องกับเขาด้วย แทนที่จะเล่าเรื่องทั้งหมดเกี่ยวกับแอสการ์ดไม่ใช่เพราะสิ่งที่พวกเขาควรทำตอนนี้ หรือเพราะสถานการณ์ในแอสการ์ด เอ็กเชอร์แดนแสดงทั้งหมดนี้เนื่องจากสถานการณ์ของระบบ และเขาก็เข้าใจสิ่งที่เกิดขึ้นในระบบนี้ด้วย เอ็กเชอร์แดนกล่าวต่อ คุณไม่รู้วิธีการทำเลยแต่พวกเขาสามารถเข้าใจได้จากฝั่งระบบ ผ้าคลุมล่องหนช่วยให้พวกเขากระทำการโดยประมาทในแอสการ์ดและวากันดาทั้งหมด และมีความสัมพันธ์ของตัวเองกับสถานการณ์ในวากันดา ในเรื่องดังกล่าวสิ่งที่ผ้าคลุมล่องหนนำมาให้พวกเขาไม่ใช่เพียงเพราะมันธรรมดามาก เอ็กเชอร์แดนเชื่อมั่นในระบบเป็นอย่างมากและตอนนี้ระบบสามารถทำให้เขาได้มากกว่าแค่ความสุขแบบนี้ ง่ายๆแบบนั้น ฉันไม่ได้คาดหวังว่าคุณจะเข้าใจสปีชีส์ต่างดาวที่รุกรานเหล่านี้ได้ดีนัก และตอนนี้สปีชีส์ที่รุกรานจากเอเลี่ยนนี้ก็ได้รับการปรับตามที่เราควรจะเป็นเช่นกัน ไม่ว่าคุณจะพูดอย่างไรมันยากมากสำหรับพวกเขาที่จะบอกว่าเกิดอะไรขึ้นกับสายพันธุ์เอเลี่ยนที่รุกรานนี้ ในเวลานี้ใครๆก็สามารถรู้ได้ว่าจะต้องทำหน้าอย่างไร และเขาสามารถทำได้สำหรับตัวเลือกเหล่านี้เท่านั้น สิ่งที่สตาร์กบอกเราก่อนหน้านี้ก็เป็นความจริงเช่นกัน โรเจอร์จากไปแล้วหากพบเขาทุกอย่างก็จะเป็นไปได้ อาจเป็นเพราะข้อเท็จจริงที่แท้งทำสิ่งนี้แต่สถานการณ์ของแท้งมีบางอย่างที่เกี่ยวข้องกับสิ่งที่พวกเขาพูด ไม่ว่าคุณจะคิดอย่างไรเกี่ยวกับปัญหาของสตาร์คหลายคนอาจมีความสามารถในการทำงานของคีได้ดี ดร.แบนเนอร์ยังต้องทำให้สิ่งต่างๆในห้องทดลองของเขาดีขึ้น อย่างไรก็ตามพวกเขาไม่ได้เตรียมอะไรเลยสำหรับ Black Panther หาก Black Panther ประสบความสำเร็จจริงๆตอนนี้เปิดให้วากันดา คุณรู้หรือไม่ว่า Black Panther กำลังจะทำอะไรในตอนนี้ หรือเป็นเพราะทางเลือกของ Black Panther ดีกว่าที่จะรับรู้ได้อย่างชัดเจนมากว่าที่จะพูดได้ ในขณะเดียวกันเพราะเรื่อง Black Panther ทุกคนสามารถมีการรับรู้ของตัวเองได้ รับเพิ่มเติม สรุปแล้วนั่นคือสิ่งที่ Black Panther จะต้องทำเพราะตอนนี้และวากันดาโดยรวมกำลังขอให้พวกเขาเปิดประตู หลังจากไตร่ตรองอย่างถี่ถ้วนเอ็กเชอร์แดนตัดสินใจบอกทอและโลกิเกี่ยวกับสิ่งเหล่านี้ถ้าโลกิสามารถช่วยพวกเขาได้ด้วยความแข็งแกร่งของโลกิเขาอาจจะได้เจิ้งจินมาก็ได้ ทำไมเราไม่ทำข้อตกลงกันละข้อตกลงนี้ง่ายมากแค่ให้โลกิทำตามคำสั่ง บทที่510จัดการกับโลกิ หลังจากจดจ่อกับสิ่งเหล่านี้พวกเขาสามารถเข้าใจสถานการณ์ได้อย่างแท้จริง กล่าวโดยย่อทุกสิ่งที่อยู่ตรงหน้าอาจเป็นเช่นนี้ และพวกเขาก็สัมผัสได้อย่างชัดเจนแล้ว เอ็กเชอร์แดนยังสามารถเข้าใจสิ่งที่เกิดขึ้นต่อหน้าพวกเขา และพวกเขามีตัวเลือกที่เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ในวันนี้อย่างใกล้ชิด ไม่สนใจสิ่งที่ระบบพูดอย่างชัดเจน คุณรู้ไหมว่าก่อนหน้านี้ระบบทำอะไร ถ้าคุณกล้ายั่วฉันอีกครั้งเสื้อผ้าวิเศษทั้งหมดจะถูกยึดคืนให้คุณ เชื่อหรือไม่ หลังจากได้ยินสิ่งที่ระบบพูดเอ็กเชอร์แดนก็สามารถเข้าใจระบบได้หลังจากที่ไม่ได้เปิดตัวมาเป็นเวลานาน คุณเป็นระบบที่ไม่มีความหมายอะไรเลย คุณไม่ได้บอกว่าฉันซื้อเสื้อผ้าวิเศษเหล่านี้ด้วยคะแนน พวกมันเป็นของฉันและไม่สามารถแลกเปลี่ยนคืนได้เลยหนึ่ง ตอนนี้เอ็กเชอร์แดนยังมีคะแนนมากขึ้นเขาเคยทำงานมาก่อนและคะแนนเหล่านี้กำลังสร้างความยุ่งยาก แม้แต่ไอรอนแมนและสไปเดอร์แมนพวกเขาก็อยากจะทำงานนอกเวลาเหล่านี้ ตราบใดที่พวกเขายังชักจูงพวกเขาให้ทำงานนั้น หากแบล็กวิโดว์และคนอื่นๆสามารถทำงานให้เสร็จได้ CJ ต่อไปตอนนี้คะแนนของเอ็กเชอร์แดนจะเพิ่มขึ้นโดยอัตโนมัติและเขาไม่จำเป็นต้องทำเอง ทั้งหมดนี้เอ็กเชอร์แดนได้พบกลอุบายแล้วดังนั้นไม่ว่าระบบไร้คนขับจะคุกคามเขามากแค่ไหน มันก็ไม่ได้ช่วยอะไร คุณไม่ใช่อันธพาลเหรอ นี่เป็นพฤติกรรมที่ไร้ยางอายถ้าคุณยังทำแบบนี้ต่อไปฉันจะหยุดคุณไม่ให้เปลี่ยนเสื้อผ้าวิเศษเหล่านี้ หลังจากได้ยินสิ่งที่ระบบพูดเอ็กเชอร์แดนรู้สึกได้อย่างชัดเจนว่าระบบกำลังทำตัวเหมือนเด็กนิสัยเสียที่นี่ เอ็กเชอร์แดนยิ้มและไม่ตอบเขาพวกเขาแค่ยุ่งกับเรื่องของตัวเอง ตอนนี้เขาต้องไปวากันดาก่อน ยังไม่ทันเข้าวากันดาก็พบว่ามีแบล็คแพนเทอร์ออกมาตามด้วยกลุ่มคน แบล็คแพนเทอร์ออกมาเอ็กเชอร์แดนรู้สึกประหลาดใจมากทำไมแบล็คแพนเทอร์ถึงมาปรากฏตัวที่นี่ในเวลานี้ เมื่อกี้คุณ ระบบอย่าพูดมากฉันมีเรื่องสำคัญมากที่ต้องทำ เมื่อระบบกำลังจะพูดอะไรบางอย่างเอ็กเชอร์แดนหยุดและตอนนี้เอ็กเชอร์แดนต้องติดตามแบล็คแพนเทอร์ เขารู้สถานการณ์ปัจจุบันของแบล็คแพนเทอร์และรู้ว่าตอนนี้แบล็คแพนเทอร์อยู่ที่ไหน ตราบใดที่คุณรู้เบาะแสของแบล็คแพนเทอร์ทุกอย่างก็จะง่ายมาก ระบบเข้าใจความคิดของเอ็กเชอร์แดนโดยธรรมชาติและไม่ได้พูดอะไรมากเกินไปเพราะเขาไม่ใช่คนเดียวที่สามารถตัดสินใจได้ในตอนนี้ ถ้าอย่างนั้นคุณก็ปล่อยมือและทำมันเอง แค่มาหาฉันถ้าคุณมีอะไรทำ หลังจากที่ระบบพูดประโยคนี้เขาก็จากไปเขาเข้าใจว่าเอ็กเชอร์แดนมีเหตุผลของตัวเองในการทำเช่นนี้และไม่สะดวกสำหรับเขาที่จะเข้าไปแทรกแซง ตอนนี้ทุกอย่างขึ้นอยู่กับว่าเอ็กเชอร์แดนสามารถทำสิ่งเหล่านี้ได้ดีหรือไม่ ผู้เล่นที่ทรงพลังที่สุดในเดอะอเวนเจอร์คือเอ็กเชอร์แดนแม้ว่าเขาจะไม่ได้เข้าร่วมทีมอเวนเจอร์แต่การกระทำของเขาก็ได้แสดงให้เห็นทุกอย่างแล้ว ยิ่งไปกว่านั้นตอนนี้เขาได้ทำข้อตกลงกับโลกิอย่างชัดเจนแล้ว ตราบใดที่เขาสามารถอธิบายให้พวกเขาเข้าใจได้อย่างชัดเจน ทุกอย่างก็จะเรียบร้อย ทอรู้เรื่องข้อตกลงนี้กับโลกิด้วย ดังนั้นพวกเขาจึงอำนวยความสะดวกในข้อตกลงดังกล่าวและทำการเดิมพันภายใต้การดูแลร่วมกัน ตอนที่ 511 ที่อยู่ของเสือดำ ในช่วงเวลานี้แบล็คแพนเทอร์ซึ่งไม่เคยปรากฏต่อสายตาของสาธารณชนเลย ปรากฏตัวอย่างเงียบๆที่รอบนอกของวากันดา ทั้งหมดนี้น่าสงสัยจริงๆเอ็กเชอร์แดน ทอและโลกิก็เดินตามรอยเท้าของเขาอย่างช้าๆและเดินไป ในความเป็นจริงไม่ใช่แค่เอ็กเชอร์แดนเท่านั้นที่อยากรู้อยากเห็นแต่แม้แต่รถถังก็อยากรู้อยากเห็นมาก แต่สตาร์คและนาตาชาโรมานอฟสามารถอยู่ในฐานของอเวนเจอร์เท่านั้น9ที สิ่งที่ฉันเห็นนั้นแตกต่างจากสิ่งที่ฉันเห็นในที่เกิดเหตุอย่างสิ้นเชิง เห็นว่าสิ่งเหล่านี้กำลังจะล่มสลาย แล้วไงล่ะ เจ้าพอจะเข้าใจไหมถ้าเข้าใจได้ก็คงเป็นเพราะสิ่งเหล่านี้ นี่เป็นสิ่งเดียวที่เขาสามารถรู้ได้เกี่ยวกับสถานการณ์ที่พวกเขาเห็นที่นี่ พวกเขาไม่ได้ชี้แจงอย่างชัดเจนเนื่องจากปัญหาเหล่านี้ เผชิญหน้ากับทุกสิ่งที่นี่พวกเขาสามารถรู้ว่าต้องทำอะไรและถ้าพวกเขาไม่รู้พวกเขาก็ไม่เข้าใจ หากคุณพบสิ่งที่เซนจินจะได้รับสิ่งต่างๆในนั้นก็สามารถแก้ไขได้ตามสถานการณ์ของพวกเขาเช่นกัน มีหลายสิ่งหลายอย่างที่เอ็กเชอร์แดนสามารถทำได้เพื่อค้นหาเซนจินและเขาต้องทำสิ่งนี้ ที่จริงก่อนที่วากันดาจะเปิดฉันรู้ว่าตอนนี้กำลังเกิดอะไรขึ้น เมื่อพบเจนจินแล้วสถานที่ที่พวกเขาอยู่ก็ดีมากเช่นกัน หลังจากพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องนี้ทอก็เข้าใจว่าพวกเขาเข้าใจในแอสการ์ดด้วยเนื่องจากเผ่าพันธุ์ที่รุกรานจากต่างดาวมุ่งเป้าไปที่บลูเมอร์คิวรีจริงๆนั่นเป็นเพราะบลูเมอร์คิวรีมีบางอย่างที่พิเศษ แม้ว่าจะมีบางอย่างในคริสตัลสีฟ้าที่พวกเขาต้องดูแล แต่ดูเหมือนว่าสิ่งเหล่านี้จะเป็นสิ่งเหล่านี้แล้ว หากเป็นเจิ้งจินจริงๆพวกเขาก็สามารถเข้าใจเรื่องนี้ได้แล้ว แต่ตอนนี้เราไม่สามารถกลืนสิ่งเหล่านี้ลงไปได้ และในขณะเดียวกันสถานการณ์ที่นี่ก็ไม่ง่ายอย่างที่พวกเขาหวังว่าจะรู้ ในอีกด้านหนึ่งฟอลคอนก็ติดตามเช่นกันและพวกเขาสามารถเข้าใจทั้งหมดนี้และรู้อย่างชัดเจนว่าต้องทำอย่างไร การปรากฏตัวของฟอลคอนทำให้นาตาชา โรมานอฟรู้สึกเช่นกันและพวกเขาเองก็สามารถเข้าใจข่าวที่พวกเขาควรได้รับจากมันได้อย่างเป็นธรรมชาติ ประการที่2มันไม่เกี่ยวข้องกับแบล็กแพนเทอร์และเบาะแสของแบล็กแพนเทอร์อยู่ในมือของพวกเขาแล้ว หากเราต้องการหยุดการกัดเซาะของผู้รุกรานต่างชาติเหล่านี้ เราต้องเริ่มจากวากันดาพวกเขาน่าจะนึกถึงทองคำช็อปในวากันดา เอ็กเชอร์แดนรู้สึกด้วยซ้ำว่าแบล็กแพนเทอร์รู้ข่าวเหล่านี้แล้วอย่างไรก็ตามความเร็วขององค์การแพร่กระจายของข่าวเหล่านี้เช่นเดียวกับเบาะแสข่าวกรองดั้งเดิมของแบล็กแพนเทอร์ ครั้งนี้เสือดำปรากฏตัวอย่างรวดเร็วที่รอบนอกของวากันดาเป็นไปได้มากกว่ามันมีส่วนเกี่ยวข้องกับข้อมูลนี้มาก ในเวลานี้ทอและโลกิก็อยู่ที่นี่ด้วยและเขารู้สึกได้ถึงความวิตกกังวลของเอ็กเชอร์แดนได้อย่างชัดเจน อะไรทำให้ 5.3 เอ็กเชอร์แดนรู้สึกกังวล ในเวลานี้โลกิคิดอย่างรอบคอบแต่ตอนนี้เขามองเอ็กเชอร์แดนและสิ่งเหล่านี้อย่างขบขันซึ่งทำให้เอ็กเชอร์แดนรู้สึกหวาดกลัว นี่อาจเกี่ยวข้องกับเกราะพลังงานที่นี่ด้วยหรือไม่ เขาไม่ได้พูดแต่ถึงไม่พูดตอนนี้แล้วไงล่ะ เขาจะไม่ทำแบบนั้นหรือพูดแบบนั้น บทที่ 512 ฝ่ายทอไม่มีความคิดเช่นนี้ดังนั้นเพียงเพราะทอตอนนี้พวกเขาคิดได้แล้วว่าจะเกิดอะไรขึ้นต่อไป ในเมื่อเจ้าสามารถรู้ได้และตอนนี้เจ้าสามารถเข้าใจสิ่งต่างๆได้อย่างแจ่มแจ้งแล้วเจ้าก็น่าจะรู้ได้ว่าจะต้องทำอะไรต่อไป ประโยคนี้ไม่ใช่สำหรับพวกเขาแต่สำหรับพวกเขาเองพวกเขาไม่รู้ว่าสายพันธุ์ที่รุกรานจากต่างดาวมีหน้าตาเป็นอย่างไร หากเอเลี่ยนสปีชีส์ที่รุกรานเหล่านี้ได้รับอนุญาตให้เข้ามาได้ทุกสิ่งที่พวกเขากำลังทำอยู่ตอนนี้จะสูญเปล่า ในอีกด้านหนึ่งด็อกเตอร์แบนเนอร์ก็เข้าใจว่าต้องทำอย่างไรเพื่อศึกษา Infinite Gems เหล่านี้ ไม่ว่าจะมองจากมุมใด Infinite Gems ก็สามารถกระตุ้นให้เซนจินปลดปล่อยพลังงานที่เรียกว่า เมื่อพลังงานทั้งหมดถูกปลดปล่อยความสามารถของ Infinite Gems จะไม่มีอยู่อีกต่อไปซึ่งเป็นเหตุผลว่าทำไมจึงจำเป็นต้องค้นหาเซนจินและกลับมาทดสอบอีกครั้ง โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อ Black Panther ไม่เปิดวากันดาสตาร์ก็รู้สึกหมดหวังเช่นกัน ปาร์เกอร์ที่อยู่ด้านข้างไม่ได้พูดสิ่งเหล่านี้เขารู้ว่าทั้งหมดนี้ไม่ง่ายอย่างที่เป็นอยู่ตอนนี้ คุณสตาร์คทำไมเราไม่ไปดูที่นั่นฉันคิดว่าน่าจะมีบางสิ่งที่น่าสนใจเกิดขึ้นที่นั่น เมื่อเขาพูดประโยคนี้เขาเห็นเอ็กเชอร์แดนและแบล็กแพนเทอร์อยู่ที่นั่นจริงๆ ถ้าไม่ใช่เพราะแบล็กแพนเทอร์พวกเขาคงไม่มีทางพบกันในลักษณะนี้และพวกเขาก็มีกุญแจไขสถานการณ์ของแบล็กแพนเทอร์เป็นของตัวเอง สสารของสไปเดอร์แมนก็มีความเกี่ยวข้องอย่างใกล้ชิดกับพวกมันและสิ่งที่เขารู้ก็เหมือนกับสิ่งที่เขารู้ตอนนี้ทุกประการ แทนที่จะสามารถบอกข่าวเหล่านี้ได้จะเป็นการดีกว่าหากสามารถเชื่อในสิ่งที่อยู่ในนั้นและความคิดระหว่างกัน นาทีนี้นาตาชาโรมานอฟก็ออกมาเจอข่าวเกี่ยวกับโรเจอร์ด้วยหากความรักไม่รู้จบของโรเจอร์และกัปตันจินฉีก็แสดงว่าพลังงานมืดนี้เกี่ยวข้องกัน ฉันพบข้อมูลเกี่ยวกับโรเจอร์แล้ว หากเราพบโรเจอร์จริงๆก็อาจมีโอกาสทางธุรกิจลำดับต้นๆ ปัญหาของโรเจอร์เป็นสิ่งที่นาตาชา โรมานอฟชื่นชมและตอนนี้พบว่าโรเจอร์มีความเชื่อมโยงที่ชัดเจนกับนาตาชา โรมานอฟง่ายๆแค่นั้นเอง ยิ่งไปกว่านั้นทุกๆอย่างมีความสัมพันธ์ที่ชัดเจนกับโรเจอร์และกับโรเจอร์พวกเขารู้อะไรมากขึ้นในอเวนเจอร์ ด็อกเตอร์แบนเนอร์และฟอลคอนพวกเขาทั้งหมดตื่นเต้นมากถ้ามีข่าวเกี่ยวกับพวกเขาอย่าลังเลที่จะพูดออกมา แล้วเป็นไงบ้างถ้ามีข่าวแบบนี้ออกมาจะทำยังไงสำหรับเรื่องของโรเจอร์พวกเขาทำได้ดีและสามารถเข้าใจทุกอย่างที่โรเจอร์พูดก่อนหน้านี้ได้อย่างชัดเจน ถ้านาตาชาโรมานอฟอยากจะพูดเขาก็จะพูดแต่ถ้าเขาไม่อยากพูดก็ไม่มีอะไรจะแงะปากเขา ตอนนี้นาตาชาโรมานอฟต้องการบอกเอ็กเชอร์แดนเท่านั้นเขากำลังมองหาเอ็กเชอร์แดนด้วยเขาไม่รู้ว่าเอ็กเชอร์แดนกำลังติดตามแบล็คแพนเทอร์ มาสเตอร์เอ็กเชอร์แดนอยู่ที่ไหนฉันต้องการพบมาสเตอร์เอ็กเชอร์แดนตอนนี้และบอกข่าวให้เขาทราบ เมื่อนาตาชาโรมานอฟพูดประโยคนี้เธอก็เดินไปที่ห้องของเอ็กเชอร์แดนเช่นกันแต่สตาร์กอหยุดไว้ไม่ให้นาตาชาโรมานอฟเดินผ่าน บทที่ 513 คลื่นแห่งจักรวาลจบลงหนังสือจบลงแล้ว นาตาชาโรมานอฟคุณไม่ควรไปที่นั่นเพราะเอ็กเชอร์แดนไม่อยู่ที่นี่ เมื่อเขาพูดประโยคนี้สตาร์กเหลือบมองไปที่สีหน้าของนาตาชาโรมานอฟและนาตาชาโรมานอฟรู้สึกสงสัยอย่างเห็นได้ชัด สตาร์กไม่ได้พูดแบบนั้นมาก่อนเขาบอกว่าเอ็กเชอร์แดนอยู่ในห้องนี้ตลอดเวลาทำไมจู่ๆเขาถึงบอกว่าเอ็กเชอร์แดนไม่ได้อยู่ที่นั่น แล้วใครกันที่โกหกอยู่ที่นี่แอร์และมันสมเหตุสมผลหรือไม่ที่พวกเขาจะร่วมมือกันในตอนนี้เอ็กเชอร์แดนอยู่ที่ไหน แล้วตอนนี้ลอร์ดเอ็กเชอร์แดนอยู่ที่ไหนฉันต้องการแบ่งปันข่าวนี้กับเขา หลังจากฟังสิ่งที่นาตาชาโรมานอฟพูดด็อกเตอร์แบนเนอร์และฟอลคอนก็สลบนาตาชาโรมานอฟจนหมดสติโดยไม่ลังเลเธอไม่ต้องการให้นาตาชาโรมานอฟเอาน้ำโคลนนี้ไป ในเวลานี้คนอื่นๆที่อยู่ข้างๆก็เข้าใจในทันทีและเข้ามาหานาตาชาโรมานอฟกลับไปที่ห้องของพวกเขา ไม่ว่าคุณจะพูดอย่างไรทุกคนในอเวนเจอร์ล้วนเป็นหนึ่งเดียว ตอนนี้พวกเขาได้ข่าวเกี่ยวกับโรเจอร์แล้ว พวกเขารีบไปหามัน ท้ายที่สุดนาตาชาโรมานอฟยังคงได้รับบาดเจ็บเขาจะไม่ปล่อยให้นาตาชาโรมานอฟวิ่งไปมาและทำงานหนักกลับไปพักผ่อนให้เพียงพอนี่คือคำสั่งของเอ็กเชอร์แดน แฟลคอนกล่าวว่ารีบส่งคนไปหาข่าวเกี่ยวกับโรเจอร์หากมีร่องรอยของม้าใยแมงมุมให้กลับมาโดยเร็วที่สุด ผู้คนที่อยู่ภายใต้ในขณะนี้โดยเฉพาะผู้คนในชิลก็พยักหน้าเช่นกันและนิกฟิวรีก็เข้ามาในเวลานี้ด้วย อาการบาดเจ็บของนิกฟิวรี่ดีขึ้นมากเช่นกันเขายังได้ยินเกี่ยวกับการหายตัวไปของโรเจอร์มาก่อนและเขายังได้ยินเกี่ยวกับกัปตันคินมากขึ้นอีกด้วย เดิมทีเขาต้องการบอกเอ็กเชอร์แดนถึงที่อยู่ของกัปตันมาเวลแต่เขาไม่ได้คาดหวังว่าเอ็กเชอร์แดนจะไม่อยู่ที่นี่ในตอนนี้แต่ไปติดตามแบล็คแพนเทอร์ ปรากฏว่าเอ็กเชอร์แดนติดตามแบล็คแพนเทอร์ไปแล้วซึ่งก็ดีกัปตันมาเวลก็มาที่นี่เพื่อติดตามแบล็คแพนเทอร์ด้วย ด็อกเตอร์สตาร์กอและด็อกเตอร์แบนเนอร์ตกตะลึงทันทีเมื่อได้ยินนิกฟิวรีพูดเช่นนี้ เกิดอะไรขึ้นกันแน่กัปตันมาเวลไม่บาดเจ็บแล้วเหรอติดตามแบล็คแพนเทอร์ได้อย่างไรและข่าวของโรเจอร์ก็ชี้ไปที่วากันดาด้วย ทั้งหมดนี้เป็นกับดักที่กัปตันมาเวลบอกว่าไม่จำเป็นหรือเป็นอย่างที่กัปตันมาเวลพูดเผ่าพันธุ์ที่รุกรานจากต่างดาวเหล่านี้จะต้องถูกกำจัดออกไป สรุปแล้วมีคนไม่กี่คนในอเวนเจอร์ที่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับสายพันธุ์ต่างดาวที่รุกรานเหล่านี้ แต่ในอีกที่หนึ่งกัปตันมาเวลได้เห็นสิ่งเหล่านี้ในจักรวาลดังนั้นกัปตันมาเวลจึงเข้าใจได้ หลังจากพูดสิ่งเหล่านี้พวกเขาจะทำอะไรได้บ้างท้ายที่สุดด้วยสถานการณ์เหล่านี้พวกเขาจะต้องทำเช่นนี้ ในอีกด้านหนึ่งเอ็กเชอร์แดนซึ่งทำข้อตกลงกับโลกิได้ติดตามแบล็คแพนเทอร์กับทอและพวกเขาต้องปกป้องสิ่งของของแบล็คแพนเทอร์ เป็นไปไม่ได้อย่างยิ่งที่จะปล่อยให้เอเลี่ยนสายพันธุ์อื่นรุกรานปล้นเจิ้นจินในอดีต ภารกิจที่สำคัญที่สุดของเราในครั้งนี้คือการปกป้องแบล็คแพนเทอร์และเราต้องไม่ปล่อยให้แบล็คแพนเทอร์ตกอยู่ในเงื้อมมือของเผ่าพันธุ์ต่างดาวที่รุกราน เมื่อเอ็กเชอร์แดนพูดประโยคนี้ทอก็พยักหน้าและโลกิที่อยู่ข้างๆก็พยักหน้าอย่างช่วยไม่ได้ซึ่งบอกให้พวกเขาทำข้อตกลงนี้ หากเป็นกรณีนี้เราสามารถเชื่อฟังคำสั่งของเอ็กเชอร์แดนของลี่เท่านั้นตราบใดที่แบล็คแพนเทอร์ปกป้องพื้นถนนเอ็กเชอร์แดนก็สามารถให้สิ่งที่เขาต้องการได้ หลังจากทั้งหมดนี้เสร็จสิ้นสิ่งต่างๆก็เข้าใจโดยพื้นฐานในที่สุด เอ็กเชอร์แดนรู้ว่าโดยพื้นฐานแล้วไม่มีอะไรที่สามารถคุกคามเขาได้ในตอนนี้ คนร้ายที่รู้จักทั้งหมดได้รับการจัดการแล้ว ลิตเติ้ลวินและลิตเติ้ลเวฟไม่ต้องการให้เขาเคลื่อนไหวด้วยกำลังทั้งหมดที่มี ในช่วงเวลาที่เหลือเขาแค่ต้องการสนุกกับชีวิตในจักรวาล เริ่มท่อง จบทั้งเล่ม คุณมาถึงบทสุดท้ายของนวนิยายเรื่องนี้แล้ว